น้ำท่วมเมืองอุบลครับมาดูครับ การจราจรก็ติดขัดอยู่ในซอยเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างที่จะลำบากในการเดินทาง รถก็ต้องขับช้าๆนะครับ เพราะว่า ถ้าขับเร็วนะครับ น้ำเนี่ยก็จะสาดเข้าบ้านชาวบ้านตามริมทางริมถนนนะฮะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ อยู่ชยางกูล ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับห่างจากชยางกูล เส้นหลักประมาณสัก ห้าหกร้อย เมตรนะครับผม คือต้องฝากหน่วยงานเทศบาลนะครับต้องเข้ามาตรวจสอบตรวจเช็คแล้วนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ ท่วมถึงระดับหัวเข่าเลยนะครับ รถเก๋งนะครับก็พอวิ่งได้นะครับแต่รถเล็กมอไซค์เนี่ยอาจจะต้องลำบากนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ต้องผ่าน้ำมาเลย ค่อนข้างลำบากนะครับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูนะครับ ชาวบ้านซอยนี้ก็เดือดร้อนนะครับ ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหม บางคันก็ต้องจอดซ่อมนะครับเพราะมันไปไม่ได้นะน้ำเข้าท่อไอเสีย โอเคนะครับผมรายงานสดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับ เดี๋ยวจะมารายงานสดอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ